อ้าวสวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกคน วันนี้ผมมาสอนลงเสื้อ GTA นะครับ ตอนที่คุณจะลงเสื้อ GTA คุณต้องมีโปรแกรม IMG 1.5 ก่อนนะครับ ก็เข้าไป กด Open นะครับ คุณเก็บโฟลเดอร์ไว้ไหนครับ ผมเก็บไว้ใน GTA นี่ครับ ก็เข้าไปที่ Model Player นะครับ คลิกครับก็ได้หน้าตาอย่างนี้มาครับ นี่ครับ ผมโหลดเสื้อ VSO มานะครับ ก็ได้ไฟล์นี้มานะครับ คุณก็กดการ Import แล้วคุณก็ไป mod อะ mod เสื้อ VSO คุณอะที่คุณโหลดไว้ ผมก็เกิดนี่ ผมก็เซฟครับ แค่นี้นะครับ ก็ได้